โอ้ยเสียงหมดแล้วละมั้ง เดี๋ยวนะ พี่
ครับ
ตอนผมร้องเพลงไม่เห็นมีภาพแบบนี้เลย
นี่ไงเดี๋ยวเขามาแล้วนี่ไง
โอ้ย
เขาไม่กล้า
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม เอาแดนเซอร์หรือเปล่า
ขอบคุณครับ
แดนเซอร์ต้องการครับไหวหรือเปล่า ไหวนะ เดี๋ยวมีเพลงให้เต้นกันเต็มที่ เอาล่ะ และนอกจากนี้ไปก็ไม่ต้องร้องเพลงกันแล้วนะฮะ เราจะถ่ายรูปกันถึงเที่ยงคืนนะครับผม ขอบคุณมากครับ โอเค ตั้ม จริงๆผมว่า เวลาเรื่องของการถ่ายรูปเนี่ยคือทุกคนดูดีใจมากเลยนะ แต่เวลาให้ช่วยร้องเพลงเนี่ยคือทุกคนจะแบบว่า โอเค
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมาก
เอาเลยครับ
ก็เป็นการบันทึกภาพความประทับใจที่มี
ขอบคุณครับ
ร่วมกันในวันนี้นานๆจะเจอกันเนาะ นานๆเจอกันก็คิดถึงกันนะฮะก็มาถ่ายรูปด้วยกัน ขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
เอาละ มิสเตอร์ตั้ม
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับได้ครับได้เลย
ครับ เรียบร้อยนะฮะ มาคุยกับพี่ก่อน
เย้
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายรูปต่อแป๊บนึงฮะ
ได้ได้ได้
ตอนนี้ก็
ครับ โทษขอโทษจริงๆครับผมพี่การลากผมไปแล้ว
เดินทาง
โอ้ยังเหลือเสียงให้ผมด้วย ดีใจมากๆแม่
เป็นพี่น้องกันต้องดูแลซึ่งกันและกัน
เริ่มต้นที่ 20,000ครับผม
นี่คือ เอาประมูลช่วยเหลือ นะครับ
รอเล่น
วันนี้ก็ต้องบอกว่าดีใจมาก
แต่เอาจริง ได้นะครับได้เลยครับผม ได้ครับได้เลย
ได้เลย
ครับมีสัก2,000ไหมครับกับ
แล้วก็ลงไปแล้ว เนี่ย
พี่ ตรงไหนครับตรงไหนครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว
ในระหว่างที่ตั้มลงไปข้างล่างนะครับ ผมก็ต้องลงไปด้วยอีกคน
พี่
โอเค
ตรงนี้ คนข้างหลังเขาจะรู้สึกอย่างไร
เรียบร้อยสวยงาม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
โอ้ พี่ ผมบอกเลยนะ ดูเดือดจริงๆที่น โอ้ ครับผม พี่หาอะไร
พี่หาตามมาล่วงหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้ อ้าวอ้าวอ้าว พอแล้วพี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
นี่นี่นี่ร่วงอยู่นี่
เฮ้ย
ร่วงอยู่ตรงนี้
พี่หาอ๋อตาไม่เอาเหรอพี่เก็บให้
เอาดิ พี่ไปรออะไรอยู่ โอ้โห
อ้าวอ้าว
ครับ ครับผม โหพี่ กางเกงมันสีขาวเนี่ย
โทษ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 
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ซักให้เดี๋ยวพี่ซักให้นิดเดียว
ครับ โหขอบคุณมากครับ
เอาล่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะ ก็
ครับ
ตอนนี้ตั้งกล่องบริจาคนะครับผมใครที่ให้เราหอม
ครับ
หอมละมูลค่า 2,000 บาท
ครับผม
ที่ประมูลขั้นต่ำถ้าใครอยากได้ดูถูกคนนี้
เข้าการกุศล ครับ
ก็อัพราคาขึ้นไปเรื่อย โอ้ เราเล่นเราเล่นเราเล่น
อะไรจะขนาดนั้นเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าเมื่อกี้นั่งข้างหลังได้ยินที่แบบว่าชมสาวๆที่นครปฐมสวย
ครับ จริงปะล่ะจริงปะล่ะ
เอาจริง แหมชมน่าดูเลยนะ
พี่ว่าเรามาลองแบบจีบสาวนครปฐมกันไหม
ผมเอาตรงนะ ผมมาจีบได้ คนที่กรุงเทพของพี่มีปัญหาเปล่า
อะไรนะ อ๋อเดี๋ยวถ่ายรูปกับท่านได้
แหมชอบมาเปลี่ยนเรื่องเร็วเลยอ่ะ
เอาพี่ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปเขา
เอาครับ แหม
ได้ครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เอ ครับ
อ่า ขอบคุณมากครับผม
ครับ
อ่า ระยะทำใจอีกรอบหนึ่ง
ระยะทำใจอีกรอบได้ไหม
โอ้โห อีกนานไหมถ้าจะทำใจได้หรือเปล่า และฉันต้องทำเช่น ที่ท้อไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไหร แต่กลัวเธอไม่ตัดใจ สุดท้ายความรอไม่คืออะไร ใจ คนที่ รักเธอ
พี่
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้มีจดหมายน้อยมาให้พี่
จริงป่ะ
เขาอยากให้พี่พูดถึงสิ่งนี้หน่อย
ครับผม
พี่อ่านเลย
เมื่อครั้งที่การเข้าประกวดเดอะสตาร์
ครับ
อาจารย์กฤษดา ด่านประดิษฐ์
ครับ
วงเล็บเมื่อครั้งที่ ยังมีชีวิตอยู่ ได้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ นักศึกษามหาวิทยาลัย รัชดา
ราชภัฏ
ราชภัฏ พอสมภาว่าเขียนยาว
ไม่เป็นไร
ราชภัฏนครปฐม
ไม่เป็นไรครับผม
ช่วยกันโหวตให้กัน จึง อยากให้การขอบคุณอาจารย์กฤษดาด้วยนะครับผม ก็ โหตื่นเต้นเลย ขอบคุณมากครับผมอาจารย์กฤษดาที่ น่ารักกับผมมากแล้วก็แบบว่า นะครับ เป็นเพื่อนแม่ผมด้วย
แม่พี่ใช่
นะครับก็ ดีใจมากขอบคุณมากๆครับผมกับสิ่งต่างๆที่ให้ผมมาแล้วก็ขอบคุณที่เป็นแกนนำให้กับนักเรียนที่ มหาวิทยาลัย
ครับ
ราชภัฏนครปฐมได้ช่วยเหลือกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครั
ครับผม ครับผม ครับ
บ น่ารักที่สุดเลย
อ๋อ แม่
จ้ะโอเค สวัสดีครับ อธิดาวดี แล้วป้าถือมาทำไมเยอะแยะเนี่ย ไม่ให้ตังค์ก็ถือมาให้หลานมายั่วหลานเนี่ย เอาล่ะวันนี้ก็ ดีใจมากเนาะ
ใช่
มาร่วมทำบุญด้วยกันแล้วก็มาสร้างสรรค์สิ่งด้วยกันวันนี้
ใช่ ถูกต้องวันนี้เห็นแล้วหน้าตาหลายคนแจ่มใสหลายคนหน้าตาดีมาก
หลายคนสนุกมากวันนี้มามันด้วยกันมามีความสุขด้วยกันในวันนี้นะครับ
ใช่บอกตรงอยากลงไปคุยด้วยทุกคนเลยครับผม
จริงๆครับ
จริงๆตรงนี้ เฮ้ย
แต่ไม่รู้ว่าลงไปแล้วจะมีไฟให้ผมหรือเปล่าข้างล่าง
เอามีไฟไหมครับผมขอไฟหน่อยครับไฟ
อยากเห็นทุกคนมากๆไม่มีเหรอ
มีไฟไหมฮะมีไฟไหมฮะ
ไฟไม่พอ
เหรออ๋อไม่มีไฟเหรอ
ไม่เป็นไรครับไฟพอแต่วันนี้ใจพวกเราพอครับผมเต็มที่มากๆกับงานบุญในวันนี้นะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆวันนี้ถึงแม้ว่าหลายๆอย่างอาจจะไม่เอื้ออำนวย
ครับ
แต่ทุกคนยังเต็มที่กับเรา
ถูกต้อง
นะครับผม
ฮะ
ทั้งแฟนคลับที่ตามมาจากกรุงเทพด้วยของตั้ม
อ๋อ
ของกันด้วยขอบคุณที่มาร่วมทำบุญกันในวันนี้นะครับผม แล้วก็แฟนๆชาวนครปฐมทุกคนด้วยวันนี้เนาะ
ครับผม
น่ารักมาก
ขอบคุณมากๆนะ
แล้วก็สโมสรโรตารี่
ใช่สโมสรโรตารี่
พระปฐมเจดีย์ด้วย
ครับ
ที่จัดงานนี้ขึ้นนะครับผมขอบคุณมากน่ารักที่สุดเลยนะครับผมปีหน้าหรือว่าโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสเรียกใช้เราสองคนได้อีก
ครับ ใช่ครับผมได้เลยยินดีมากๆครับผม
ยินดีเสมอ นะฮะ อ่ะ
พร้อมจะมันกันต่อยัง ฮะ
ถามดิ
พร้อมจะมันกันต่อยังครับผม